สำหรับเกษตรกรที่เลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลาแล้วมีอาการปลากำลังจะน็อกน้ำหรือว่ากุ้งกำลังจะน็อกน้ำ ออกซิเจนไม่มีไม่ใช่ปัญหาคุณผู้ชมใช้วิธีนี้เลย แบบนี้ฮะคุณผู้ชม ก็จะสามารถช่วยชีวิต กุ้งหรือปลาของเราได้ฮะ เลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลาถ้าไม่มีออกซิเจน เวลาความกดอากาศต่ำ กุ้งปลาเราก็จะมีอาการน็อกน้ำฮะสังเกตง่ายๆอย่างบ่อของพี่จรเป็นกุ้งฝอย กับกุ้งใหญ่ ดูฮะ ถ้ากุ้งเกาะตามตลิ่งแบบนี้ อันนี้เตรียมตัวตายเลยคุณผู้ชมตายยกบ่อนะ แบบนี้ฮะ เพราะนั้น เราจะต้อง มีการให้ออกซิเจนคุณผู้ชม นี่ฮะ กุ้งขาดออกซิเจนจะเกาะตามตลิ่งตอนเช้าถ้าปล่อยไว้ไม่ทำอะไร ตายฮะกุ้งยกบ่อ ถ้าไม่มีออกซิเจนการแก้ปัญหาง่ายๆคุณผู้ชม เครื่องสูบน้ำหรือปั๊มน้ำอะไรก็ได้ที่เรามี เราก็นำมาใช้เลยฮะ อย่างของพี่จอนก็ปั๊มหอยโข่งพ่วงแบตเตอรี่ฮะ พยายามให้น้ำ กระจายออกไปข้างนอก หาหลักที่มั่นคงมั่นคงมาฮะ ส่วนใหญ่แล้วอาการแบบนี้มันจะเกิดขึ้นก่อนที่พายุจะมาคุณผู้ชมเนื่องจากความกดอากาศต่ำฮะ ทำให้บ่อขาดออกซิเจน ของพี่จอนมี4บ่อฮะบ่ออื่นไม่เป็น เป็นบ่อเดียวนี่แหละ แสดงว่าปริมาณสัตว์ที่อยู่ในบ่อ อาจจะหนาแน่นเกินคุณผู้ชม ให้ไปแล้วก็สังเกตไปคุณผู้ชมว่าตามตลิ่งอ่ะกุ้งกลับลงไปในบ่อหรือยัง ถ้ากุ้งยังไม่กลับลงไปก็ให้ไปเรื่อยๆฮะ เปิดไปเรื่อยๆเลย ดูกุ้งก้ามกรามฮะ คือถ้า มันโอเคเนี่ย กุ้งเขาจะกลับลงไป แต่ถ้าไม่กลับนี่ก็คือรู้ไปเลยว่า ไม่รอดนะฮะ สำคัญการทำบ่อเลี้ยงเนี่ย ต้องพยายามให้น้ำมันหมุนเวียนนะคุณผู้ชม แต่ของผู้จรผิดพลาดก็คือ ผู้จรไม่ได้ทำระบบน้ำให้มันไหลเข้าไหลออกได้ฮะ เป็นบ่อปิด เพราะฉะนั้นก็จะลำบากหน่อย